เอาละครับทุกท่านวันนี้ผมจะนําพาทุกท่านมาพบกับความหาัจจรย์ของผลิตพันธุ์ที่ต้องบอกว่าเป็นความหาัจจรย์จากธรรมชาติครับทั้งหมด7ชนิด7พรางหัจจรย์ผสมผสานอยู่ในผลิตพันธุ์หนึ่งตัวครับท่านจะได้รับสุขภาพที่ดีพลังไม้ที่แข็งแรงเป็นยาอายุวัฒนะและที่สําคัญครับจะได้ทั้งในเรื่องของผิวพรรณทําให้กระจางสดใสมีความเป็นสาวนะครับมีความสวยสดใสคงความอ่อนวัยได้ยาวนานครับ และนี่คือโกเรจินดีโกเรจินดี Re T D ครับต้องบอกว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติครับประกอบไปด้วยโสมซึ่งเป็นโสมสกัดจากเกาหลีครับไปส่งไปสกัดถึงโรงงานที่เยอรมน,นีกลับมาเป็นรูปของสารสกัดที่มีจินสนโนนไซ์เข้มข้นถึง5%เปเซและประกอบไปด้วยทั้งหมด22ิชนิดครบถ้วนตามมาตรฐานครับยังมีในส่วนของสารสกัดจากนมพึ่งซึ่งช่วยในเรื่องของการบำรุงสุขภาพบำรุงผิวพรรณและที่สำคัญครับมีเห็ดเลนจือซึ่งต้องบอกว่าวันนี้ครับ ดีแน่นอนเองท่าเลือกสายพันธุ์ที่ดีที่สุดก็คือสายพันธุ์สีแดงครับการโนเดอร์มาลูซิดัมท่านจะได้รับความมหัศจรรย์ของตัวเห็นดนิ้เจอครับช่วยในเรื่องของการบำรุงร่างกายแก้ปัญหาอัมพึกอมัมพาตรวมถึงโรคมะเร็งน,นะครับสามสกัดสามสารสกัดตัวแรกที่ผ่านไปครับต้องบอกว่าช่วยในเรื่องของการบำรุงสุขภาพนอกจากนั้นยังไม่พอครับยังมีทั้งในส่วนของสารสกัดจากมะเร็งองุ่นสารสกัดจากเปลือกสนฝรั่งเศส สองตัวนี้ครับจะช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ดีมากๆเลยและที่สําคัญครับจะช่วยทําให้แก้ปัญหาเรื่องฝ้าแล้วก็กระนะครับนอกจากนั้นยังมีส่วนผสมของสารสกัดจากแอลซิสเตอินครับเป็นสารตั้งต้นในการผลิตกลูตาไนโอนให้เกิดขึ้นในร่างกายช่วยทําให้ขับล้างสารพิษออกจากร่างกายและที่สาคัญครับทาให้ผิวพรรณกระจ่างสดใสขึ้นและสุดท้ายครับยังมีสารสกัดที่เรียกว่าแคลเซียมแอสโคเบตเป็นวิตามินซีชนิดหนึ่งครับมีอนุพันธ์เป็นกลาง ช่วยทําให้เสริมประสิทธิภาพของสารสกัดทุกตัวที่กล่าวมาแล้ววันนี้ครับท่านสามารถดูแลสุขภาพง่ายๆด้วยทานสารสกัดจากโกเรจินครับผิวพรรณท่านจะเปลี่ยนแปลงสุขภาพท่านจะเปลี่ยนไปและวันนี้ครับสุขภาพท่านจะดีและก็มีผิวพรรณที่สวยงามครับและพบกับความอหัศจรรย์สัมผัสได้ด้วยตัวเองครับกับผิดพัณฑ์โกเรจินดีครับ